เดี๋ยวพอขัดมันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมมาลงปูนขาวอีกทีหนึ่ง นะเริ่มจะวางพิมพ์แล้วครับผม อันนี้ลง วางพิมพ์เห็นไหมฮะ วางพิมพ์แล้วครับผมวางพิมพ์แล้ว เห็นลายไหมฮะ เห็นไหม ก่อนวางพิมพ์ โรยนี่อีกทีหนึ่ง โอเค วางพิมพ์เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวจะเอามากด งานมาแล้ว
อะไรมันร้อนใช่เดียวล่ะ
เห็นไหมครับพี่น้อง กดพิมพ์เรียบร้อยแล้วครับผม ต้องจับกดลงงั้นเลย แล้วมาตอกลาย ทำร่องตอกลาย นี่แหละครับผมวิธีการทำ เสร็จเรียบร้อย อ๋อต้องวางแบบมาต่อกันแบบนี้นะถึงจะได้รูปสวยงาม นะตอนนี้เสร็จปั๊บก็ยกขึ้นมา วางทับ ให้ได้ตามแบบ เหยียบเลย แค่เหยียบลงไปเองครับผม มันเป็นลาย นี่เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมฮะอันนี้คือวิธีการนะครับผม ก็รอให้แห้งอันนี้รอให้แห้งอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
พอกดพิมพ์นี้ก็รอให้แห้งเลย กดพิมพ์รอให้แห้งนะครับผม ไปดูลายไปดูร่อง นี่เห็นไหมเห็นลายไหมครับผม อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง เป็นแบบนี้นี่เองนะครับผมก็จะได้ลายแบบนี้ ที่เราเดินกันสวยๆนั่นแหละครับพี่น้อง เพิ่งรู้เพิ่งรู้ นี่เดี๋ยวจะให้ดู <coughs> ดูที่เสร็จเรียบร้อยนะเขาจะลงอันนั้นด้วยพี่น้อง รู้สึกว่าเขาจะลง ลงสีให้มันแววขึ้นมา นี่ดูนะ เห็นไหม เห็นไหม นี่คือแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วลงสีอีกทีนะครับผม อันนี้คือสำเร็จแล้ว นี่แหละขั้นตอนวิธีการทำฟุตบาท ที่สวยๆแบบนี้นะ ตามถนนตามที่เราเห็น นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ไขข้อข้องใจซึ่งผมก็ งง อยากรู้เหมือนกันว่าเขาทำกันยังไง ได้มาเห็น ขั้นตอนวิธีการทำอันนี้ทำร่องลายอ๋อ ร่องไหนที่ไม่อันนี้คือกันลื่นด้วยใช่ไหม อันนี้คือกันลื่นด้วยนะฮะ โอเคครับผม คลิปนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจใครก็ กดแชร์กดไลค์กันเข้าไปนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ